สวัสดีครับ ครัวซาตานนี่พามาเฮ็ดแกงไข่ผำเนาะครับมื้อนี้ ไข่ผำก็หรือไข่น้ำเนาะครับ อันเดียวกันครับ นี่ครับ ไข่ผำครับ ผมล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ ครับนี่ก็หมูสามชั้นเนาะครับ ผมสิแกงใส่หมูสามชั้นเนาะครับมื้อนี้ ครับต่อไปก็สิมาเบิ่งเครื่องแกงเนาะครับ ว่ามีใส่หยังแหน่เนาะครับ นี่ครับมีหอมแดง ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกสด ใบแมงลักหรือผักอีตู่นะครับ แล้วก็ต้นหอมครับ เราก็สิมาเริ่มโขลกพริกแกงกันเลยนะครับ ครับใส่หอมแดงกับพริกสดก็พอแล้วครับ เครื่องแกงมีแค่นี้ครับ โขลกเครื่องแกงเสร็จแล้วก็สิมาเริ่มแกงกันเลยนะครับ นี่ครับ ใส่หมูลงไปก่อน แล้วก็ตะไคร้ แล้วก็พริกแกงที่เราโขลกไว้นะครับ ก็ใช้ไฟกลางเนาะครับ บ่ต้องใช้ไฟแรงหลายเดี๋ยวหมูเราสิไหม้นะครับ เราก็สิรวนไปเรื่อยๆเนาะครับ ระหว่างที่เรารวนหมูอยู่ ปรุงรสไปพร้อมกันเลยครับ ใส่ปลาร้า แล้วก็ผงนัวนะครับ ใส่แค่สองอย่างก็พอครับ นี่ครับรวนใส่กันไปเรื่อยๆครับ รวนจนหมูเราสุกเนาะ เพราะว่าไข่ผำเนี่ยมันสุกง่ายครับ เดี๋ยวมันสิเละครับ พอหมูสุกดีแล้วเราก็สิมาใส่ไข่ผำเนาะครับ นี่ครับ ใส่ไข่ผำลงไป เราบ่ต้องเติมน้ำเนาะครับ เพราะว่าในไข่ผำนี่มันก็สิมีน้ำอยู่ในตัวของมันเนาะครับ ไข่ผำนี่มันสิเกิดจากน้ำที่ใสสะอาดครับ ที่มันสะอาด มันบ่แม่นเกิดอยู่ในน้ำเน่าเนาะครับ กินได้ครับ เป็นพืชน้ำแล้วมีประโยชน์นำครับ ครับ มาต่อกันด้วยใส่ใบมะกรูดนะครับ ใส่ลงไปเลยให้มันหอมๆ แล้วก็มาปิดท้ายด้วยใบแมงลัก แล้วก็ต้นหอมนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่สิแซ่บแล้วครับ ก็ลองไปทำตามเบิ่งเนาะครับ ขั้นตอนก็ตามที่บอกไว้นะครับ แกงไข่ผำนี่ผมก็เคยกินมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยแล้วครับ ตั้งแต่ปู่แต่ย่าแต่ยายพู้นล่ะครับ เพิ่นเฮ็ดให้กินครับ ก็จำมาเนาะครับ สูตรก็บ่มีตายตัวนะครับ ปรุงได้ไปเรื่อย ใส่อิหยังก็แล้วแต่ผู้มักเนาะครับ จั่งมื้อนี้ผมก็แกงใส่หมูสามชั้นครับ มาครับ บัดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กินข้าวนำกันครับ ครัวซาตานขอบคุณหลายๆครับ